ถ้า skin barrier พังมาจากเรตินอลตอนนี้รู้สึกผิวยังไม่แข็งแรง ใช้ bakuchiol แล้วสิวขึ้น ระคายเคืองแต่น้อยกว่าตอนใช้เรตินอลปกติไหมคะ จริงๆแล้วนะคะ วิธีการที่ถูกต้องของการทาเรตินอยด์ทุกอย่างนะคะ ผิวต้องแข็งแรงก่อนค่ะ ต่อให้ทาไปแล้ว แล้วผิวมันมีแสบลอกระคายเคือง ก็ทาต่อไม่ได้นะคะ ต้องหยุดนะ อย่างตอนนี้ที่บอกว่าระคายเคืองจากเรตินอลมาใช่ไหม แล้วก็ผิวยังไม่แข็งแรง แล้วก็มาทา bakuchiol ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผิดนะคะ ไม่ควรทำ ต้องพักหน้าให้แข็งแรงก่อนนะคะ รวมถึงต้องตามหามอยเจอไรเซอร์ที่ดีนะคะ ที่จะทำให้ผิวที่มันอ่อนแอ ที่มัน skin barrier พังอยู่ตอนนี้ ต้องฟื้นฟูให้มันแข็งแรงเต็มที่ก่อน ถึงจะเริ่มใช้ bakuchiol ครั้งต่อไปได้นะคะ ให้คิดเล่นๆนะ เปรียบสภาพเหมือนตอนนี้นะคะคำว่า skin barrier พังนะคะ ให้นึกถึงภาพเรานอนป่วย เป็นโควิดก็ได้ นอนอยู่บ้านพังงาบพังงาบ หายใจก็จะไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเหนื่อยมาก เจ็บคอมาก หรือแม้กระทั่งแบบบางคนที่แบบ ป่วยแบบนอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู อะไรอย่างเงี้ย นึกภาพนะ แล้วการใช้เรตินอลเรตินอยอะค่ะ มันเหมือนการบังคับให้ลุกขึ้นมาวิ่งบนลู่วิ่งบนสายพาน หรือแม้กระทั่งบังคับให้ออกมาวิ่งออกกำลังกายอะทุกคนมันทำไม่ได้นะคะ มันคือการทำร้ายผิวขั้นสุดนะคะ ถ้าผิวอ่อนแออยู่ไม่สบายอยู่โคม่าใกล้จะตายอยู่แล้ว ต้องฟื้นฟูเขาให้หายป่วยให้เร็วที่สุดก่อนนะคะ ถึงจะกลับมาเริ่มออกกำลังกายใหม่ได้ ถึงจะกลับมาเริ่มทา bakuchiol หรือเรตินอลเรตินอลเรติแนลใหม่ได้ค่ะ ตอนนี้ต้องพักยาวๆเลยค่ะ คำถามคือ skin barrier พังแบบนี้ ต้องใช้อะไรที่จะทำให้แบบผิวฟื้นฟูไวใช่ไหมคะ อย่างแรกนะคะ ให้มองไปถึงพวกกลุ่มที่กักเก็บความชุ่มชื้นผิวได้นานๆ อย่างเช่นพวก เซรามายต่างๆนะคะ ลองดูเซรามายที่ดีนะคะ จะทำให้ skin barrier ที่พังอ่ะ ดีชั่วข้ามคืนได้เลยนะ ช่วงนี้ที่สำคัญมากนะคะ ก็คือต้องงดสารผลัดเซลล์ทุกอย่างนะคะ เอ เอช เอ บี เอช เอ ก็ใช้ไม่ได้นะคะ กันแดดให้ดีนะ ไม่ใช่กันแดดไม่ใช่หมายถึงแค่ทากันแดดแบบที่เป้ทาอยู่ตอนนี้ไม่ใช่นะคะ นอกจากจะทากันแดดที่ดีแล้วนะ โอ๊ยติดตา ต้องมีการปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใส่แมส ใส่หมวก ใส่แว่น กางร่มอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าผิวโดนแดดตอนนี้คือพังพินาศถาวรเลยค่ะ อาจจะมีฝ้ากระขึ้นมาช่วงที่ผิวอ่อนแอช่วงนี้ได้ด้วยค่ะ นอกจากการเลือกสกินแคร์ที่ดีแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ควรทำนะคะ ถ้าเป็นเป้นะ ช่วงที่ผิวพังมากๆนะ เป้จะอัดผลไม้เยอะๆค่ะ หรือแม้กระทั่งวิตามินอาหารเสริมทุกอย่างเกี่ยวกับผิวอะค่ะ เป้จะกินให้เต็มที่อะค่ะ ผลไม้ต้องมีทุกมื้อ โปรตีนต้องครบในทุกมื้อ เพื่อให้ผิวมันเกิดการซ่อมสร้างเซลล์ใหม่ได้ อย่างเต็มที่ค่ะ ผิวจะได้กลับมาแข็งแรงเร็วค่ะ